วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมเมนะรัชชังกาเรนตังรัฐาปภาชยิธมัง ตะวันจะชานะปทาเจวะเนคมาจะสมาคตาตี ตี อนุสนธิพระสัทธรรมเทศนาวาระโอกาสนี้ อาตมภาพ จะได้วิสัชนาในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกันนครกัน อันเป็นการสุดท้ายพอเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา เพิ่มพูนปัญญาบารมีเพิ่มกุศลบุญญาราศี แด่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ร่วมกันจัดโครงการเทศมหาชาติเพื่อสมทบกองทุนตำบลนมแม่เพื่อสายใยรักแห่งครอบครัว ตำบลท่าช้างโดยมีท่านปรีชามากเกิดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างเป็นประธาน ก็ได้รับความร่วมมือจากญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านเป็นอย่างดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในการฟังเทศมหาชาตินั้นเราก็คุ้นเคยกับการฟังเทศมหาชาติมาแต่เล็กแต่น้อย ตามคุณย่าตามคุณยายไปวัดไปตามศาลากลางบ้านหรือไปตามบ้านญาติที่มีการจัดเทศมหาชาติประจำปี สถานที่เทศก็จะตกแต่งบริเวณให้เป็นสวนป่ามีต้นกล้วยต้นอ้อยเอาทางมะพร้าวมาผ่าเป็นสองซีกสับปลายใบเหลือประมาณหนึ่งคืบนำมาสานโค้งเป็นซุ้มเป็นคูหาห้อยพวงระยะดอกไม้ระย้อยระยะ มีธงราวธงคันประดับประดาด้วยราชวัตรฉัตรธง ซึ่ง ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างก็ได้จัดตกแต่งสถานที่ถูกต้องตามธรรมเนียมปฏิบัติทุกประการ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในการฟังเทศมหาชาตินั้นท่านบอกว่าถ้าเกิดจะฟังให้ได้อานิสงส์เยอะๆจะต้องฟังให้จบครบสิบสามกัน หนึ่งพัน พระคาถาภายในวันเดียว ซึ่งเนื้อความนั้นเป็นภาษาบาลีแต่งเป็นร่ายยาวไพเราะเพราะพริ้งมีรสรักรสโศกตลกโปกฮาตามลีลาในแต่ละกันแต่ละกัน เมื่อทุกท่านได้ฟังเทศมหาชาติจบก็จะเกิดอุปนิสัยโน้มเอียงตามเยี่ยงจรรยาของพระเวสสันดรนั่นคือหัดเป็นผู้ให้ด้วยหัวใจที่เสียสละ เพราะว่าในเรื่องมหาชาติเวสสันดรชาดกมีความดีงามปรากฏอยู่หลายอย่างด้วยกัน แต่หนักไปในทางเสียสละไม่เห็นแก่ตัวเป็นเรื่องเร้าใจปลูกฝังนิสัยเมตตาการุณแสวงหาโอกาสสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ตกยาก แม้ว่าตนจะลำบากก็ยินดี ดังนั้นเมื่อเราได้ฟังเทศมหาชาติแล้ว จิตที่คิดจะกอบโกยจะหายไป จิตที่คิดจะให้จะมีมากขึ้น เราจะอยู่อย่างคิดว่าเราจะให้อะไรแก่โลกใบนี้เราจะไม่อยู่อย่างคิดว่าโลกใบนี้นั้นจะให้อะไรแก่เรา ในเรื่องของมหาชาติเวสสันดรชาดกนั้น เราก็นิยมฟังกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย <coughs> ด้วยอิทธิพลของพระมารายสูตร ที่กล่าวถึงพระอรหันต์รูปหนึ่งนามว่าอรหันตมาลัยเทวะเถระเจ้าเหาะเหินเดินอากาศได้ วันหนึ่งลงไปเมืองนรกพบพญายมราชได้สนทนากับพญายมราชก็รู้ว่าสัตว์นรกขุมนี้ทำกรรมอย่างนั้นสัตว์นรกขุมนั้นทำกรรมอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ได้รับถวายดอกบัวแปดดอกเอาดอกบัวแปดดอกนั้นขึ้นไปบูชาพระจุฬามณีเจดีย์สถานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้สนทนากับพระอินทร์ก็รู้ว่าเทวดาองค์นั้นทำกรรมอย่างนี้เทวดาองค์นี้ทำกรรมอย่างนั้น หลังจากนั้นแล้วได้มีโอกาสประสบพบเจอกับสันตุสิทธิเทพบุตรนั่นก็คือเทวดาที่มาจุติตรัสรู้เป็นสมเด็จพระศรีอริยะเมตไตรในอนาคต ก็สันตุสิทธิเทพบุตรก็บอกกับพระมาลัยอย่างชัดเจนว่าบุคคลที่มีความปรารถนาอยากจะไปเกิดทันศาสนาของพระองค์นั้น ประการที่หนึ่งให้รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดประการที่สองให้หาโอกาสฟังเทศมหาชาติสิบสามกัณฑ์ หนึ่งพัน พระคาถาให้จบครบภายในวันเดียว ด้วยเหตุนี้เราก็เลยนิยมฟังเทศมหาชาติกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย กัณฑ์ที่สิบสามญาติโยมกล่าวถึงพระเวสสันดรลาบวชแล้วสั่งลาพระอาสมและพระราชทานเครื่องทรงกษัตริย์พร้อมกับเสด็จกลับไปครองเมืองสีพีด้วยความร่มเย็นเป็นสุขจนกระทั่งพระชนพรรษาหนึ่งร้อยยี่สิบพรรษาก็สวรรคตเมื่อสวรรคตแล้วไปปรากฏอุบัติเป็นสันตุสิทธิเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตถือกำเนิดเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะดังมีข้อความพิสดารดังต่อไปนี้ว่า มหาสัตโต อันว่าพระมหาสัตว์คติยวงศ์ เมื่อได้ทรงสวนการซึ่งสารคดีชาวนครศรีพีทูลทางอาราธนาทางพระราชบิดาก็เชื้อเชิญ จะให้เสด็จดำเนินเข้าในราชฐานจึงตอบพระองค์การว่า เทวะข้าแต่พระราชสมภารผู้เป็นสมุติเทเวศ ชนกปิตุเรศผู้ร่มเกล้าครั้งเมื่อข้าพระพุทธเจ้าใจอารีเสวยสมบัติในบุรีราชวัง ธรรมเมนะรัชชังกาเรนตังกล่าวขม่อมนี้ก็เสวยมไหสวรรค์เป็นสุจริต โดยทศพิธราชทันควรรือพระองค์นั้นกับอมาตย์ราษฎรชาวนครและพลไพร พร้อมกันเป็นใจเดียวสิ้นทั้งหมดว่าลูกนี้ทรยศไม่ยั่งยืนจึงขืนขับค้อนนินทาว่าชั่ว แล้วจึงชิงชังไม่ยั้งหยุดว่าลูกนี้ทำพิรุธทุจริตผิดพระราชประเพณี เหตุไรพระองค์กับชาวนครศรีพีพฤทธามาตจึงพากันออกมาถึงอาวาสวอนว่าหวังจะให้คืนนครอีกเล่า พระองค์ไม่ยำเกรงเขาดอกหรือจึงริหรือมาต้อนรับให้กลับไปเสวยราชสมบัติ ช่วยว่าชาวเมืองเขาเคืองขัดด้วยข้อไรก็จะมั่วสุมรุมไรเสียอีกเล่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้ที่จะบายเบียงเลี่ยงหลีกเลยพระคุณเจ้าเอ๋ย ลูกจะขอบวชบำเพ็ญสมณวัตรไม่พอใจเสวยสมบัติเป็นกษัตรา ขอพระกรุณาจงทรงทราบพระญาณณกาลบัดนี้เถิด นี่คือตอนเริ่มต้นของกัณฑ์ที่สิบสามต่อจากกัณฑ์ที่สิบสอง กัณฑ์ที่สิบสองจบลงตรงที่พระเจ้ากรุงสนชัยพระนางผุสดีกันหาชาลียกทัพไปรับพระเวสสันดรกลับวัง เมื่อไปถึงความดีใจก็เกิดขึ้นความเสียใจก็เกิดขึ้นยากที่มนุษย์เดินดินคนธรรมดาจะทานทนได้ ทั้งพระเวสสันดรพระนางมัทรีชาลีกันหาพร้อมกับพระเจ้ากรุงสนชัยและพระนางผุสดี จากการที่ไม่ได้เจอกันนานมากมาเจอกันก็ดีใจแล้วก็มีความเสียอกเสียใจที่ลูกตกระกำลำบาก พออารมณ์สองอารมณ์นี้มาเกิดขึ้นทั้งหกกษัตริย์ก็สลบสลายไม่ได้สติ เมื่อหกสลัดเมื่อหกกษัตริย์สลบลง บรรดาสาชาติโยธีทั้งหกหมื่น ก็สลบตาม ในคราครั้งนั้นพระอินทร์บันดาลให้ฝนบกครพัดสีแดงเหมือนแก้วทับทิมใครปรารถนาให้เปียกก็เปียกใครไม่อยากเปียกก็ไม่เปียก ตกมาแล้วไม่เลอะเทอะไม่ขังนองพอฝนหายแผ่นดินก็สะอาดตกลงมาในหมู่สมาคมพระประยุรญาติ ทั้งหกกษัตริย์ก็ฟื้นขึ้นพอฟื้นขึ้นมาพระเจ้ากรุงสนชัยก็อาราธนาพระเวสสันดร บอกพระเวสสันดรศึกได้แล้ว ศึกไปเป็นกษัตริย์สืบสันตติวงศ์ต่อจากพระองค์ขอให้ลูกศึก แต่กันที่สิบสองไม่ได้บอกว่าพระเวสสันดรศึกหรือไม่ศึกมันจบเสียก่อน พอกันที่สิบสามที่อาตมาภาพรับผิดชอบ เริ่มต้นไม่ค่อยดีญาติโยม พระเวสสันดรปฏิเสธเสด็จพ่อบอกว่าไม่ศึก ยังไงยังไงลูกก็ไม่ศึก ตอนนั้นชาวเมืองไม่พอใจลูกที่ลูกพระราชทานช้างคู่บ้านคู่เมืองคือช้างปัจจยนาเคน ให้กับชาวเมืองการิงคารัฐที่ข้าวยากหมากแพงตกแต่งพราหมณ์มาแปดคน มาขอช้างคู่บ้านคู่เมืองของเราลูกสงสารเขาก็เลยพระราชทานช้างปัจจยนาเคนให้ชาวเมืองการิงคารัฐไป ชาวนครศรีพีไม่พอใจเดินขบวนขับไล่ลูกเสด็จพ่อก็ไล่ลูกออกมาง่ายๆตอนนี้ชาวเมืองเขาคงจะหายโกรธแล้วใช่ไหมเสด็จพ่อ เสด็จพ่อจึงมายกทัพรับลูกกลับไปครองราชสมบัติต่อจากเสด็จพ่อ ลูกไม่กลับลูกไม่ศึกถ้าเกิดลูกกลับลูกศึกชาวเมืองจะค่อนแคะนินทาได้ว่าพระเวสสันดรเป็นไม้หลักปักขี้เลนต่อไปลูกจะปกครองประเทศเขตนครศรีพีได้อย่างไรกันดังนั้นลูกไม่กลับลูกไม่ศึก กันที่สิบสามเริ่มต้นขึ้นอย่างนี้ญาติโยม เมื่อพระเจ้ากรุงสนชัยได้ฟังพระเวสสันดรว่าอย่างนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าพระเวสสันดรงอน แล้วก็ประชดประชันเสด็จพ่อ พระเจ้ากรุงสนชัยไม่เห็นลูกงอน ก็เลยต้องง้อลูกโยมมองมาฟังตอนที่พ่อง้อลูกบ้างสิว่าจะเป็นอย่างไรกัน สมเด็จพระเจ้ากรุงสนชัยได้สวนการฟังพระโอรส กราบทูลทางประชดชี้ซึ่งความมีดีเป็นพิบัติตัดประโยชน์กอบด้วยโทษทุจริตผิดประเพณี พระบิดานี้ได้กระทำแก่เจ้าจริงทุกสิ่งแล้วปัปพาเชสีให้กำจัดพระรูปแก้วพลัดพรากจากบุรีรัตนราชัยเจ้าอย่าได้มีพระทัยคุมโทษพระบิดาเลยสุวรรณรัชตังเชิญเจ้าเสวยแสนสัตตพิรัตนะทั้งปวงคือเงินทองที่ท้องพระคลังหลวงแลเหล่ากำนันทั้งซ้ายขวา ที่มีมาตามตำแหน่งแต่ก่อนทั้งอัสดรบวรคชสารอันเป็นบรมราชยานอย่างดี ทั้งนิกรโยธีถวยหารในบ้านน้อยแลเมืองใหญ่พระบิดาจะมอบเวรให้ตามพระยศ เชิญพระโอรสจงอกโทษโทสาพระบิดาแต่ครั้งเดียวเถิดนะพ่อ อันข้อนั้นอย่าว่าเลยพระลูกเอ๋ยอันว่าพระราชโอรสองค์ใดในโลกนี้อันทรงพระกตัญญูรู้จักคุณพระชนกชนนีและประยุรวงศาประพฤติตามพระบิดรและมารดาโดยสุจริต พระโอรสผู้นั้นย่อมไม่คิดถึงพระชนมานปริจชิตวามักสละละสังขารขาดชีวิตของอาตมาด้วยความเสน่หาหากให้กตัญญู รู้จักคุณพระบิดานิมมาริตวาเจ้าจงเปลื้องเครื่องบรรพชิต ราชเวสังคันหสีจงทรงเครื่องราชกุกุพันธ์ทั้งห้าสำหรับบรมจักรภัตราธิบดี กาเรสิจงเสวยราชสมบัติให้เป็นสวัสดิสถาพรแก่คณานิกรไพร่ฟ้า ประดุจการก่อนนั้นเถิด ตอนนี้พ่อ ง้อลูก น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนหัวใจอ่อนๆของพระเวสสันดรก็เหมือนกัน สุดท้ายเมื่อพระเจ้ากรุงสนชัยง้อมากๆเข้าพระเวสสันดรก็ ยอมศึก รับพระราชทานเครื่องทรงกษัตริย์ สละผ้ากาสาวพัสไปเป็นกษัตริย์ครองเมืองสีพีต่อจากพระเจ้ากรุงสนชัย สิ่งแรกที่กษัตริย์ใหม่มีความปรารถนาอยากทำสิ่งนี้อยู่ในพระราชอำนาจของพระองค์พระองค์ทำได้ นั่นก็คือปล่อยสัตว์ที่โดนกักขังอยู่ให้เป็นอิสระพ้นจากภัยพันธนาการ แต่สิ่งที่สองที่แม้จะอยู่ในพระราชอำนาจของพระองค์แต่พระองค์ไม่สามารถจะกระทำได้ ดูสิว่าสิ่งนั้นคืออะไรและคนดีๆอย่างพระเวสสันดรปรารถนาจะทำดีจะมีใครมาช่วยพระเวสสันดรกันบ้าง วันเมื่อจะใกล้รุ่งราชราตรีนอพระชินสีทรงคำนึงในพระหฤทัยว่า เสววันรุ่งพรุ่งนี้พวกเข็นใจยาจกทั้งหลายจะเสือกสนขนควายเข้ามารับทานอาตมะจะได้ทรัพย์ธัญญาหารสิ่งอันใดบำเพ็ญพระบารมีตัสมิงคเน ขณะนั้นอาสนะองค์โกสีอดิศรในสวงสวรรค์ เผอิญเป็นอัศจรรย์กลับกระด้างดูอนาถท้าวเทวราชจึงส่องเนตรทิพย์หยิบเหตุมิทันนานก็แจ้งด้วยทิพยานว่านอพระทศพลทรงรำพึงเพื่อจะบำเพ็ญพระบารมีท้าวโกสีก็สังหรณ์ ให้หาฝนแก้วเจ็ดประการบันดาลตกเต็มทั่วทั้งพิชัยราชธานีพื้นปฐพีพอเพียงเขา พระเวสสันดรอยากจะบริจาคทาน แต่เงินทองในท้องพระคลังหลวงมันไม่เหลือมากพอให้พระเวสสันดรบริจาคทานได้ คนดีๆอย่างพระเวสสันดรปรารถนาจะทำดีญาติโยมเอ๋ยฟ้ามีตาเทวดามีจริง พระอินทร์นั่งนอนอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไม่ได้ต้องลุกขึ้นมามองด้วยตาทิพย์ลงมายังโลกมนุษย์ ก็รู้ได้ว่าคนดีๆอย่างพระเวสสันดรปรารถนาจะทำดีคือบริจาคทานแต่ไม่มีตังค์ พระอินทร์ก็เลยบันดาลให้ฝนแก้วเจ็ดประการเพชรนิลจินดาแก้วมุกดาแก้ววิเชียรแก้วมรกต ตกเต็มทั่วทั้งพิชัยราชธานีฝนแก้วเจ็ดประการตกที่นครศรีพี และที่อบตท่าช้างเพชรบุรีตกบางอย่างญาติโยม ร่วมกันทำบุญกันสุดท้ายแล้วนะพิธีกรอำนวยความสะดวกหน่อยนะเดินไปรับศรัทธาญาติโยมนะเขาบอกว่าใครทำบุญกันนี้ ใครทำบุญกันนี้อานิสงส์ประจำกันญาติโยมนะ
อ้าว เจ้าที่อบต เดินรับบริจาคหน่อย
อานิสงส์ประจำกันเขาบอกว่า อานิสงส์ประจำกันที่สิบสามใครได้บูชาใครได้เป็นเจ้าภาพใครได้ติดกันเทศจะเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยวงศาคณาญาติข้าทาสชายหญิงธิดาสามีบิดามารดาอยู่พร้อมหน้ากันโดยความผาสุกปราศจากโรคาพาธทั้งปวงจะทำการใดๆการงานนั้นก็สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีคำว่าลูกกำพร้าจะไม่เกิดมีทั้งในชาตินี้และชาติหน้าคุณหมอมาทีหลังเอาหนักๆหน่อยนะโยมนะ <laughs>
ตั้งใจค่ะ
ทีนี้ใครทำบุญตอนนี้ญาติโยมเขาบอกว่า พระเวสสันดรอยากจะทำทานแต่ไม่มีตังค์พระอินทร์มีอำนาจราชศักดิ์ใหญ่กว่าพระเวสสันดรก็เลยบันดาลให้ฝนแก้วเจ็ดประการตกลงมาเต็มทั้งนครพิชัยเชตุดรเหมือนกันใครทำบุญตรงนี้ถ้าเกิดเกิดความลำบากขึ้นมาเดี๋ยวอบตก็ช่วยอบตช่วยไม่ได้ก็นายกก็ช่วยนายกช่วยไม่ได้เดี๋ยวคนที่มีอำนาจกว่านายกก็ยื่นมือเข้ามาช่วยนี่คืออานิสงส์ของการทำบุญตอนฝนแก้วเจ็ดประการตกในกันที่สิบสามเฉาะนครกัน อีกสี่บรรทัดจบแล้วญาติโยมนะ ปุณทิวเสคันเพรารุ่งเช้าสมเด็จบรมกษัตริย์ จึงมีพระองค์การตรัสแก่เสนาประชาชาติว่าทรัพย์อันตกลงในนิวาสแว่นแคว้นแดนของผู้ใด เราประสิทธิให้เป็นลาภแก่ผู้นั้นไม่นึกหมายบรรดาทรัพย์ทั้งหลายที่พ้นเขตของประชุมชนชาวเจ้าจงเร่งขนเข้าในท้องพระคลังหลวงยาได้ช้าแล้วสมเด็จบรมนารานรวิวงศ์ก็ตั้งพระทัยจำนงอำนวยทานทางบำเพ็ญพระบารมีตามประเวณีนอพุทธังกูลแต่ก่อนมา ครั้นทำลายขันธ์ทั้งห้าสิ้นพระชนมาน อุปัชติ ได้ไปเกิดในเทวสถานดุสิตาสวรรค์ ในกาลนั้นแล เรื่องราวทั้งสิบสามกันก็จบลงญาติโยมคงได้ข้อธรรมนำกลับไปคิดเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงแสดงอริยสัจธรรมทั้งสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคต่อท้ายเวสสันดรชาดกจบแล้ว พระองค์ก็ตรัสเท้าความหลังให้ภิกษุทั้งหลายฟังอีกครั้งหนึ่ง ว่าผู้ที่มีนามปรากฏในเรื่องมหาชาติเวสสันดรนั้นกลับชาติมาในปัจจุบันใครเป็นใครกันบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเป็นสามัญลักษณะแม้กระทั่งนามก็ถูกสมมุติขึ้น ชื่อเสียงนามโคตรก็เช่นเดียวกันย่อมเปลี่ยนแปลงไป แคว้นสีพีล่วงถึงยุคพุทธกาลเปลี่ยนเป็นสักกะชนบทนครเชตุดรเปลี่ยนเป็นกรุงกบิลพัสราชวงศ์ศรีวีราชเปลี่ยนเป็นศากยราชส่วนที่เหลือเดี๋ยวอาตมาภาพจะกลับชาติให้ญาติโยมฟัง กลับเสร็จญาติโยมก็กลับบ้านอาตมาก็กลับวัด เป็นอันจบการแสดงพระธรรมเทศนาในปีนี้ ตะพานชวนจังโกนเทวทัตโตดูกระสง ชูชกพราหมณ์นั้นเมื่อกลับชาติมาในศาสนาแห่งพระตถาคตนี้คือพระเทวทัตเถระ อามิตตานางอมิตตดานั้นกลับชาติมาคือนางจินจมานวิกาในครั้งนี้เจตปุตโตนายพรานเจตบุตรนั้นกลับชาติมาคือพระชนะเถระในครั้งนี้พระอัจจุตราบทนั้นเมื่อประวัติกลับชาติมาคือพระสารีบุตรเถระในครั้งนี้สักโกสมเด็จอมรินทร์นั้นกลับชาติมาคือพระอนุรุทธเถระในครั้งนี้สัญเชยโยสมเด็จพระเจ้ากรุงสนชัยนั้นเมื่อประวัติกลับชาติมาคือพระเจ้าสิริสุทโธทนะพุทธบิดาในครั้งนี้พุทธตีพระนางพุทธดีนั้นเมื่อกลับชาติมาคือพระสิริมหามายาพุทธมารดาในครั้งนี้มัททีพระนางมัทสีนั้นเมื่อประวัติกลับชาติมาคือพระยโสธราพิมพาในครั้งนี้ชาลีกุมาโรชาลีกุมารนั้นเมื่อกลับชาติมาคือพระราหุลเถระในครั้งนี้กันหาพระนางกันหานั้นเมื่อกลับชาติมาคือพระอุบลวรรณาเถรีในครั้งนี้ ปริสาบริษัททั้งหลายนั้นเมื่อกลับชาติมาคือพุทธบริษัททั้งปวงในครั้งนี้ เวสสันตโรราชาพญาเวสสันดรนั้น เมื่อดับขันธวิญญาณมา คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลผลบุญคุณงามความดีที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างคณะญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านข้าราชการ